วันนี้ Rin Rin Switzerland กำลังจะ แวะมาดูกระเทียมป่าค่ะทุกคน กระเทียมป่า ข้างทาง ที่เคยมาเก็บเมื่อปีที่แล้วค่ะ แล้วปีนี้ก็ยังไม่ได้ มาดูเลย แล้วก็เลยถือโอกาสนี้ แวะมาดูกระเทียมด้วย ว่ามันเกิดเยอะแค่ไหนแล้วค่ะ ต้นโตแค่ไหนแล้ว นี่ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บนะคะตอนนี้ เลาะมาดูเฉยๆ แวะมา เซิร์ฟๆดูก่อน อ๋อ ป่านี้มันต้นยังไม่โตเลยค่ะ นี่มันก็อยู่ข้างคลองน้ำนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ของ บ้านคนด้วย ป่านี้มันยังต้นเล็กอยู่ค่ะทุกคนดูสิ แต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะ ตรงนู้นแล้วก็ข้ามไปตรงนู้นก็มีอีกค่ะ เนี่ยมาดูใกล้ๆกันดีกว่า โอ้โห แต่ต้นใหญ่ต้นโตๆแล้วก็มีค่ะ ใบโตๆแล้วก็มีเหมือนกัน เช่นข้างในนู้น ข้างในนี้ก็โตแล้วนะ นี่ก็ยัง เล็กๆอยู่ค่ะ ใบอ่อนๆนะ นู้นเต็มเลย ใบงามๆเลยค่ะทุกคน ผักป่าในต่างแดนที่ หากินได้ ตามธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องที่นี่ไม่ต้องเข้าป่าลึกนะ เพราะว่ามันจะอยู่ข้างทางเลย แล้วก็ คนที่นี่เขาก็ไม่ค่อยกินกันด้วยแหละ มันเลยเยอะ นี่ ไอ้ ไอ้เล็กๆที่กำลังจะขึ้นมาก็เต็มเลยค่ะ นี่แม่ลินก็ไม่อยากจะเข้าไปข้างในเยอะ ไม่อยากจะเหยียบมันเท่าไหร่ค่ะนี่ ต้นเล็กๆขึ้นมา เต็มเลยทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ ดูสิ งามๆ หืม ตอนนี้กลิ่นกระเทียมแบบว่า อบอวลไป หมดเลยค่ะ เราก็จะไปเดินเลาะๆทางไหนดี เพราะว่ามันกำลัง ขึ้นมาเยอะเลยอะ นี่ ตรงนี้ก็ เป็นกระเทียมหมดเลยค่ะ โห มันเยอะมาก พี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งผุนเต็มเลย นี่ ปีที่แล้วเรามาเก็บที่นี่สองรอบ แต่ว่ามัน เก็บไม่สนุก เพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็เป็นถนนทางทางรถผ่านได้นี่ค่ะ กระเทียม แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีรถ ผ่านมามันเก็บแบบ อุ้ย ไม่ ไม่มันนะคะ พอดีแล้วก็ไปเจอป่าอีกป่าใหม่เนาะ เดี๋ยวสักพักแม่ลิน ถ่ายวิดีโอตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ เลยไปเก็บอีกที่ป่าหนึ่งค่ะทุกคน โน่นแล้วมันข้ามไปฝั่งโน้นเลยนะ มันข้ามคลองน้ำไปเกิดที่ฝั่งโน้นด้วยค่ะ ใบกระเทียม ตรงนี้ ก็มี ป่ายาวเลยนะ เยอะมาก แล้วออกทีๆกันดูสิ เนี่ย ทีๆกันเต็มเลย แทบไม่มีทางให้เดินเลยอะ ดูสิ จะเหยียบก็ สงสาร <laughs> โอ้ยติดรองเท้ากลับบ้านแน่ๆเลยกลิ่นกระเทียม นี่ค่ะทุกคน แทบไม่มีช่องว่างเลยนะ เยอะมาก แล้วก็มันจะมีตรงโน้นอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดู แถวๆนี้ อ่า ไปดู ไปดู ไปดูนะคะ สำหรับ ป่ากระเทียม Switzerland กระเทียมป่าสวิตเซอร์แลนด์ มาตรงนี้ตรงช่วง ช่วงออกก็มีค่ะนี่อยู่ข้างนอกนี่นะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะคะ หลาย ส่วนปีนี้น้ำในคลองนี่แห้งเลยนะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีน้ำเลย มันแห้งมากเลย พอแล้ว เดี๋ยวแม่ลินจะพาไปดูอีกตรงหนึ่งตรงนู้นค่ะ ก็จะมีป่ากระเทียมอยู่นะ จะพาเดินไปดู ชมวิวไป ไปด้วยเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ เป็นอีกป่าหนึ่งที่กระเทียมสวยงามเลยนะ เขียวมาก อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนมัธยมที่ลูกสาว เรียนอยู่เมื่อก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอลูกสาวเอ่อไปเข้าวิทยาลัยแล้วแม่ลินก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่ เนี่ย เอ่อ ปีนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ โห ตรงนี้ก็เยอะมากเลยนะ นี่ ถี่มาก นี่ ถ้าเป็นคนที่ชอบกินกระเทียมนะ โห สบายเลยค่ะ โน่นเห็น ข้ามตรง ตรงนี้เขียวๆเนี่ย ข้ามคลอง ตรงนี้เป็นคลองนะคะ ทุกคน แล้วข้ามไปตรงนู้นนะ ก็จะเป็นสนามหญ้าแล้วมีกระเทียมเกิดเต็มเลยตรงนู้นค่ะ เขียวๆนู้นเป็นกระเทียมหมดเลยนะ โอ้โห เนี่ยกินไม่ทันหรอกค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วคนที่นี่นะเขาก็ เหมือนไม่ค่อยจะกินด้วยนะ โอ้โห เนี่ยใบกำลังงามเลยค่ะ มาดูใกล้ๆ ใบกำลังงามเลยเนี่ย อ่อนๆ กินอร่อยเลยเนี่ย เอาไปผัดนะ หืม แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปคั่นส้มก็แซ่บคือกันค่ะไป บ่ว่าสิลวกกิน กับน้ำพริกนะ ลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าผัดหรือว่า ผัดใส่ไก่ก็อร่อยค่ะ ผัดใส่ไข่ก็อร่อย หรือจะทำเป็นอาหารแบบไทยๆก็ได้นะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กระเทียมป่าในต่างแดนใบบักใหญ่เลยค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะ มันไม่ใช่ กระเทียมใบเล็กๆเหมือนบ้านเราค่ะ นี่กำลังงามเลยนะ ขึ้นเต็มเลย จะทำเป็นกุ้ยช่ายก็อร่อยค่ะทุกคน นี่นะ แทนใบกุ้ยช่ายนะ หรือจะใส่ลาบใส่ยำ แทนใบหอม หอมบัวค่ะ ก็อร่อยก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง นี่ ป่า เสียงนกฮ้องจิบจิบเต็มเลยค่ะ ป่าไม้ข้างทางใบมันยังไม่ขึ้นมา มันก็ยังเป็นแบบกิ่งไอ้แบบนี้อยู่ค่ะเนี่ย ยังเป็นกิ่งตายอยู่นะ ต้นใบต้นไม้ที่มันตายเลยก็มี แต่ว่าใบมัน ก็ยังเพิ่งจะมีใบเล็กๆขึ้นมานี่ค่ะ เล็กๆ ใบเล็กใบน้อยเนี่ย ขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ อากาศที่นี่ก็ยัง หนาวอยู่ค่ะในช่วงเช้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่นี้เวลาประมาณ บ่ายสองโมง ก็อากาศถือว่าดีค่ะ อากาศอบอุ่นนะ อุ่นๆ ไม่หนาวไม่ร้อนหรอก เดินออกกำลังกายได้สบายๆเลยค่ะ นี่อย่างเช่นวันนี้มะลินก็ แวะมาดูกระเทียมก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายวิดีโอมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะคะว่า ป่ากระเทียมประเทศ Switzerland นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ทั้งไทยทั้งลาวปนกันเลยตอนนี้ นี่ค่ะ ดูกันชัดๆเลยว่ามัน ใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ สองป่าอยู่ติดๆกันเลยค่ะ นี่ป่าหนึ่ง แล้วก็ ตรงโน้นอีกป่าหนึ่งที่เดินมาเมื่อกี้ แล้วเราก็จะเดินกลับไปป่าเมื่อกี้ค่ะ เพราะว่า จอดรถไว้ทางฝั่งโน้น เดี๋ยวสักพักก็จะ ไปอีกป่าหนึ่งแล้วก็ไปเก็บกระเทียมที่ป่าโน้น เพราะว่ามันเงียบ แล้วมันมี ที่ให้เดินออกกำลังกายด้วย ซึ่ง เป็นทางเดินที่คนไม่ค่อยผ่าน เพราะมันอยู่นอกหมู่บ้าน และแต่ว่าตรงบริเวณนี้ก็อยู่ข้างหลังหมู่บ้านอีกหมู่บ้าน เอ่อ ซึ่งอยู่ใต้ภูเขานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีรถผ่านมานานๆ ผ่านมาทีนึง เราก็เลยจะไม่เก็บกระเทียมตรงนี้ค่ะ โน่นรถผ่านมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกป่าหนึ่ง ก็ เนี่ยรถเวลาผ่านมาแล้วมันก็จะ เราไม่ค่อยอยากให้มัน ต้องไปติดคนอื่น นี่ค่ะทุกคนมันไม่ไกลกันเลยนะ ป่ากระเทียมป่าที่หนึ่งกับป่าที่สองค่ะ อุ้ยตอนนี้ ดอกหญ้าดอกอะไรก็กำลังขึ้นค่ะทุกคน หญ้ากำลังเขียวๆนะ นี่ ดอกหญ้านี่สีนี้ก็สวยดีค่ะ นี่นะ สีขาวๆนี่ เป็นดอกแบบนี้ สวยงามดี เนี่ย ไป กลับบ้านดีกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกแล้วนะคะสำหรับการรับชม แล้วก็มาพบกับป่ากระเทียมป่าต่อไปของแม่ Rin Switzerland ที่จะ เอามาให้ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ดู ผักป่าในต่างแดนของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ